ทุกคนคะวันนี้หมิวจะชวนมาทำผัดผักบุ้งปลาเค็มนะคะ ตอนนี้เราใช้ปลาทูหอมนะคะ แกะปลาออกจากห่อนะคะ แล้วก็เอาไปทอดในกระทะนะ หลังจากทอดเสร็จนะคะ ให้เราแกะเนื้อปลาเป็นชิ้นๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการหั่นผักบุ้งรอไว้นะคะ หั่นเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เอากระเทียมมาโขลกๆนะคะ ให้พอแหลกนะคะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะเราก็จะทำการปรุงรสผักบุ้งนะคะ โดยย้ำนะคะว่าอย่าใส่น้ำปลานะ เพราะว่าปลาของเราเนี่ยมันเค็มแล้วนะคะ เราใส่เพียงแค่น้ำตาลกับซอสหอยนางรมนะ ถ้าใครจะอยากใส่รสดีก็ได้นะคะ แต่นี้หมิวไม่ได้ใส่นะคะอ่ะทำการนะคะคั่วกระเทียมนะคะ ให้พอหอมนะ ผัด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 นะคะ จากนั้นพอไฟเริ่มร้อนกระเทียมเริ่มหอมนะคะ เราใส่ผักบุ้งลงไปเลย ผัดให้ผักบุ้งสลบนะคะ แป๊บเดียวนะ แล้วก็ใส่ปลาที่แกะไว้นะคะ เนื้อปลาทูเค็มที่แกะไว้นะคะ ผัดให้เข้ากันนะ แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งปลาเค็มของเรานะ โอ้โห กลิ่นหอมฟุ้ง น่าทานมากๆเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ